สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เรามากันใน map เจ้าเจอโร่เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในฝันเรานะคะ และหน้าของมันเนี่ยก็จะอวบอ้วนมากๆ เขาเนี่ยจะทำให้ฝันของเรากลายเป็นฝันที่สยองขวัญ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
เย
โอเค
ไปเล
้
ยยูฮู โฮ้ย ง่วงจังเลยนะเนี่ย ถึงเวลานอนสักที แล้ววันนี้ฉันจะฝันอะไรดีนะ
อุ้ย
อุ้ย
มันดึงฉันสิ เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้หน้าลูกชิ้นไอ้หน้าลูกชิ้นคืออะไร
เฮ้ย
อุ้ย
นี่มันเป็นอะไรกันเนี่ย ทำไมพวกเรามาอยู่ตรงนี้กันล่ะทุกคนจุ๊บแจงพี่ไม้
นั่นน่ะดิ
พี่โม พี่กิต
มันเหมือนไม่ใช่โลกแห่ง
โอ้พระเจา
เหมือน้โดนดูดมา
ความจริง
เฮ้ยที่นี่ไหนอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ยอะไรแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย
ฉันยังอยู่
ก่อนนะ
ตรงนี้มี
ในกางเกงนอนอยู่เลย
บ้านนี้ทำไมมันมีชุดแบบนั้น นี่ไม่ใช่ชุดพ่อแม่ฉันแน่ แล้วนั่นมันตัวอะไรกันน่ะว้า
เฮ้ยอะไรเนี่ยโดด
ตรงนี้มีการ์ดอะไรมาไหว้แล้วนะ
ย เฮ้ยหน้าลูกชิ้นออกมาแล้ว เอาล่ะทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย
อุ้ย
ว้าผมโดนจับ
พวกเราจะอยู่ในความฝันร้าย และฉันคิดว่าเราจะต้องหาทางออกจากที่นี่
อ้าว
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว
เฮ้ย
ไปหาของกันเถอะ
ไปเล ย
เฮ้ยมันนี่เดี๋ยวนี้นะสล็อตเฮ้ย
วาย
ฉันโดนจับแน่ ใครก็ได้ช่วยฉันที
สล็อตวิ่งเร็ว
ช่วยฉันที
วิ่ง
ฉันโดนจับ
เฮ้ยนายเป็นไร
มาอยู่ในฝันของฉันซะดีๆเฮ้ยฉันโดนมันจับแล้วก็โดนมัดด้วยอ่ะ
ฉันเจอคีย์การ์ดของเจอรัลเดี๋ยวฉันไปไข
ผม
พวกเรากำลังจะฝันร้ายใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยเร็ว
แม่ครับเฮ้ยขอบคุณมากเลยว้ายวิ่งจอจอวิ
สล็อตตื่นสล็อต สล็อตวิ่ง
อู้เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยงงมาก
่ง
เอานายอยู่ไหนเนี่ย
เลยเนี่ย
ฉันก็งงเหมือนกันรู้สึกว่าในบ้านแห่งนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นดินแดนแห่งเทพนิยายดูสิมีเถาวัลย์ไม้เต็มไปหมดเลย Jubjang
นายฉันเอาหนังสือพ่อนายมาเอาไปไว้ที่ไหนอะ
เฮ้ยนั่นมันหนังสือนูตเอ้ยไม่ใช่นั่นมันหนังสือเรียน
งั้นฉันเอาคีย์การ์ดเปิดตู้
เอาไว้ไหนอะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้ฉันเจอกับหัวคน
แล้วนะ
อ้าว
สยองมากนี่มันต้องฆ่าคนเป็นร้อยร้อยคนแล้วเอาหัวมากินอย่างแน่นอน
โอ้โห
อย่าไปทางนั้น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 
เอาละ ฉันรู้สึกว่า หัวนี้มันต้องเฮ้ยพี่กิต
อย่าไปทางนั้น
อยู่ดีๆก็เอาบันไดมาเล่นนี่จะเอาบันไดมาตีมันเหรอเอาเลยเอาเลย
ใช่ ได้ไหมได้ไหม
ฉันเจอกุญแจสีทอง
ฉันว่าไม่น่าจะได้นะ
เฮ้ย
กุญแจสี
เฮ้ยมันปิด
ฉัน
เหลือง
ประตู
เจอหัวคนแล้วฉันเจอที่ใส่หัวคนนายมาเร็ว
โอเค
ฉันไขก่อนนะ
อยู่แถวแถวไหนอะทางเดินหรือเปล่า
นายเดินมาเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆ
มานี่มานี่มานี่มา
โอเคจัดไปตอนนี้ฉันต้องหาจอจอก่อนนะฉันว่าพี่กิตต้องเอาบันไดไปไว้ที่ไหนสักแห่งแน่ที่มันสูงๆน่ะฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกัน
อืม
ตอน
ตอนนี้
ไปนี่ไงนี่ไง
นี้
เจ้าเจอโร่
ฉันมีกุญแจดำ
มันกำลังตามหาพวกเราอยู่โอเคฉันวางเรียบร้อย
ในมือ กุญแจดำกุญแจดำ
ขอบคุณมากฉันทรมานเหลือเกินฉันได้กุญแจสีแดงมาพี่ไม้นายได้อะไรมานะ
กุญแจดำกุญแจดำ
โอเคงั้นนายเอากุญแจดำไปเปิดก่อนรู้สึกว่าห้องทางใต้ดินเนี่ยจะใช้กุญแจทั้งหมด 3-4 อันฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่
ใช่ ฉันไขเหลืองไปแล้วฉันไขเหลืองไปแล้ว
งั้น เดี๋ยวฉันจะเอาสีแดงไขลงไปนะ
ใครเลย
ปรึ้ม โอเคเรียบร้อย
กุญแจดำมันอยู่ห้องไหนกัน
กุญแจดำเหรอ
เอ้า ฉันไม่รู้อ่ะ
ฉันไม่แน่ใจสิแต่ว่ากุญแจแบบนี้มันดูเป็นของวิเศษอะมันไม่น่าจะใช่ห้องธรรมดาแน่นอนนะ
ห้อง ห้องในห้องใน
โอ้ เดี๋ยวเราลองไปหาดู
ได้
เฮ้ยพวกนายเห็นตัวเลขสังเกตเห็นตัวเลขเปล่า
ตอนนี้ ฉันไม่เห็นตัวเลขอะไรเลยแต่ฉันเห็นไม้อยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องใช้ขวาน
ฉันเห็นอยู่นะ
Jubjang เจอขวานไหม
อืม
ขวานไม่มีอยู่ในโลกนี้ฉันเอาไปสับหัวพวกมันหมดแล้วพี่กิ
ฉันยังไม่เจอ
ต
โอ้หนีดิครับหนี
เลย
สวยแล้วไงเล่า
ดิครับ
รีบไปรีบไป
พวกนายฉันขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมช่วยกันหาสมุดหน่อยสมุด
โอ้โห ได้เลย สมุดเหรอเฮ้ยนี่ตรงนั้นไง Jubjang เห็นตรงถังท่อสมุดตรงนั้นไหม เนี่ย
อ๋อใช่แล้วได้แล้ว
เนี่ยตรงชั้นสมุดรู้สึกว่าจะมีสมุดที่หายไปอยู่เราต้องเอาสมุดไปไว้ตรงนั้น เอาละเมื่อเราได้สมุดเรียบร้อยแล้วแล้วยังไงต่อจ้าเด็กน้อยฮ่านายมาตรงนี้ไม่ได้หรอกนี่ไม่เจอเราไว้มันมาได้
มันมาระวัง
พระเจ้าช่วยนี่นายไปท้าทายอำนาจมืดมันทำไมกันล่ะเนี่ยดู
อยู่ไหนกันเนี่ย
เอ้า
เหมือนว่ามันจะตามเรามาติดๆเลยโอ้โห
เดินมาเดิน
ฉันว่าเราไม่รอดแน่สล็อตเราต้องหารูอยู่นะเนี่ย
พวกนายรูปหมีเอาไปไว้ไหนอ่ะ
เฮ้ย รูปหมีเหรอ
เฮ้ยเมื่อ
อ๋อ
เฮ้ย
กี้เราเห็น
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง พี่ไม้ฉันเจอแล้วกุญแจสีดำอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราเปิดตู้เย็นลึกลับได้และข้างในโอ้โหี
อุ้ย อุ้ย น่บ้านนายทำโรงฆ่าหมีเหรอ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่บ้านฉันนี่บ้านพี่กิตต่างหากเล่าพี่กิตชอบกินหมี
ฉันหลงอยู่ในบ้าน ฉันไปไหนไม่ได้ฉันหลง
เฮ้ยตัวนี้มันไต่อะไรตามเราแต่เราถือเทียนอยู่หนีเร็วหนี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 
อยู่กับ อีวา gamer
เฮ้ยนาย
หนีหนีหนี
มาในตู้
ถือเทียนเหรอเ
หนีหนี
มา
ทียนเอามาละ
เออ
นี่
ลายน้ำแข็งตรงนี้ในห้องฆ่าหมีมาเร็วมา
เอาเหรอ
เอางั้นไปด้วยกันเลยอีวาไป
เร็ว
เร็ว
โอ้ย
มาตามมาตามมาตามมา
มันแยกชิ้นส่วนของหมีเต็มไปหมดแล้วดูเหมือนว่าเจ้าเจอรอกนี้จะชอบกินหมีเท็ดดี้เป็นพิเศษ
โอ้โหทำไมไม่ชอบกินหมี
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นสัตว์ป่าสงวนไม่ควรกินมันนะ เอาล่ะ
ใช่ไม่ควรกิน
ใครได้เทียนมาแล้วมาตรงนี้เร็วเฮ้ยมองซ้ายมอง
ฉันมีกุญแจดำ
กำลังวิ่งหนีอยู่
ขวา
ฉันไปอยู่ฉันอยู่กับ evagamer
มา Jubjang พี่ไม้พี่กิต
เอ้ย
let's go
เร็ว
และเดี๋ยวก่อนนะฉันรู้สึกว่าเสียงของพี่โมหายไป
ขาย กลัก อุ้ย
เพราะว่าผมโดนตายตั้งแต่แรกแล้วตายเลยในทีเดียว
อ้าว
น่าสงสารเอาล่ะฉันเก็บกุญแจของเอลซ่ามาแล้วพวกเราไปไขกุญแจอันสุดท้ายกันเถอะเราจะได้ช่วยพี่ชาโมออกมาจากความฝันด้วย
ฉันได้ใยแมงมุมอะไรไม่รู้เนี่ยเหมือนมูลี่เลย
ไปเร็ว
มูลี่เหรอนั่นมันเครื่องดักฝันของชาวอินเดียนแดงต่างหากเล่า
เอาเหรอ
เอ๊ะฉันว่าถ้าไอตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในความฝันร้ายทำไมเราถึงไม่ลองเอาเครื่องดักฝันไปทำลายมันดูล่ะ
ลอง
เผื่อว่า
ทำลายยังไงดีอ่ะ
เออ
เครื่องดักฝันน่ะ ตอนนี้เราต้องหาเจ้าโจโร่ก่อนตามฉันมาตามฉันมา
เฮ้ย
ฉันจะพาพวกนายไปหาเจ้าโจโร่นะ
หยิบเร็วเออเนี่ยได้ขวานแล้ว
ตรงนี้มี ตรงนี้มีขวานเพื่อนเราได้ขวาน
เออหยิบขวานมาหยิบขวานมา
โอ้โหโชคดีชะมัดเลย
อุ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ย
มันมาแล้วโอ้โห
ต้นไม้
มันโยก
อุ้ย
เอาเครื่อง
มาเลย
พี่ไม้ลองสู้กับมันด้วยเครื่องดักฝัน
ดักฝันยิงดิ
เร็วเร็วเร็ว
สู้กับมันเหรอ
ยิงเปียวๆยิงเปียวๆ
สู้มัน
คามิคาเซ่
เปียวๆ
ไม่ฉันจับซะ
อ้าว
พี่ไม้
ดีๆ
พี่ไม้
อ้าว
ย
เขาให้ยิงโถ่เอ้ย
เอายิงเหรอ
บอกให้
เดินชน
ปวดหัวเลย
ยิงปะโถ
ปวดหัวเลย
พระเจ้าช่วยฉันรู้สึกเศร้ามากเลยอ่ะมีอาวุธแต่ใช้ไม่เป็นบ้าจริง
เดินชน
พี่กิตไปเลย
ฉันว่าเพื่อนนายเนี่ยจะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องดัดฝันนะเอาล่ะตอนนี้ฉันต้องการขวานขวานอยู่ตรงไหนหรอ
ปลุกที
นี่เรามีนี่ไง
ปลุก
จัดไป
หวดเลยนะ
ที
จุ๊บแจงไปช่วยพี่ไม้หน่อยนะ
หวด
แป๊บนึงฉันโดนตามอยู่ฉันโดนตามช่วยด้วย
เฮ้ยพี่ไม้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วเราต้องรีบช่วยเขาฉันได้สมุดมาพี่กิตเราจะเดินไปตามหาพี่ไม้กัน
ฉันมาแล้ว
ยังไม่ตื่นเลย
ฉันล่อมันมาเองพวกนายช่วยพี่ไม้หน่อยนะ
ฉันจะไปแก้ตัว
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
อะไรเอาไงดีล่ะหนังสืออันเนี้ยน่าจะมีค่ามากนะเนี่ยฉันว่ามันต้องเอาไว้ตรงชั้นหนังสือแน่นอนเลยอะตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีอีก
ตื่นแล้วโอเคขอบคุณมาก
2-3 รูที่ยังไม่ได้ใส่หนังสือเข้าไปพวกนายเฮ้ยตอนนี้
ขาดหนังสือสีแดงกับสีดำ
ไอ้เจ้าโรนัล ไม่ใช่ดีมันชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่รอนอกคนละเกม รอเจอโร่
เจอละเจอเล่า
เจอ
เจอเรา
เจอเล่า
โร่มันตามฉันอยู่
เจอราได้คนละคน
เอาล่ะ
พี่
อึบ
แปลว่ามันต้องมีสักเล่มหนึ่งที่ต้องใช้ไอ้รหัสเนี้ยตรงเนี้ยตรงเปียโนอ่ะ
พี่เจอรัด
นี่ไงเจ็ดอะไรอ่ะ
เฮ้ เจ็ดเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยพี่ด้วย
โอ้ย มันมายังไงเนี่ยมันมายังไง
โอ้พระเจ้าจุ๊บแจง
มันมายังไงเนี่ย
ตอนนี้พี่ไม้ตายไปแล้วเหรอ
พี่ไม่ตายฉันไปช่วยได้
มายังอยู่ยังอยู่
โอ้
โอเค
โหหัวทิ่มพื้นเลยดูดิ
โอ้พี่กิตหลับไปอยู่ในฝันร้ายอีกแล้วเราจะต้องหาทางหลอกล่อมัน
ฉันจะยิงมันฉัน ปัง นี่ไงยิงโดนแล้ว
ฮึบช่วยพี่กิตเลย
โอ้ยโอ้ยหัว
ขอบคุณมาก
สล็อต
ทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม
หนังสือแดงนายใส่เร็วๆ
ตื่นมาหัวทิ่ม
เฮ้ย
นายใส่เร็วๆ
เฮ้ยฉัน
เรา
มันจะตื่นแล้ว
ใส่หนังสือสีแดง เรียบร้อยขาดแค่หนังสือสีดำเท่านั้น
รหัสไปหารหัส
7 6
รหัส
รหัสอะไรก็ไม่รู้อะ
7 7 7อะไร7อะไรไม่รู้7อะไรไม่รู้
เจ็ดไรอ่ะเจ็ดไรอ่ะ
7ไม่รู้ สวรรค์ชั้น7มั้ง
เอา
โอ้โห
สวรรค์ชั้น7
เฮ้ยตัวสุดท้ายคือ9ตัวสุดท้ายคือ 9 นี่ไง
เฮ้ยตัวสุดท้ายคือ 9
แล้วตัวตรงกลางอ่ะหรือว่าเราจะมั่ว
มั่วเลยแล้วกันฉันว่าการมั่วคือทางที่ดีที่สุดเอาละนะแกจะมั่วรหัสลับของฉันไม่ได้เฮ้ยโหมันทำท่าแบบเหมือนกบชัยโยเลยจุ๊บแจงมาเราจะปิดประตูตีแน่ห้ามเข้ามาเด็ดขาดเฮ้ยถ้าเรายังเปิดไอ้ประตูนั้นไม่ได้เนี่ยฉันว่าเราไม่สามารถเอาไอ้อะไร
ลักหลบลักหลบ ว้าย เข้าไม่ได้
พระเจ้าแล้วเธอโวยวายเหมือนกับมันมาเลยนะ บ้าบอจริง
เฮ้ยเดี๋ยวดูมันทำ
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอ
ฉันล้องมั่วดูนะฉันลองมั่วดูก่อนนะ
ไม่เลิ ฟ
769ได้ไหม
ฉันกำลังเนียนเป็นตุ๊กแกอยู่แถวๆฝาผนังฮ่า
เฮ้ย
พี่ไม้มั่วเร็วๆมั่วเร็วๆ
โอ้โหจุ๊บแจงระวังนะจุ๊บแจงระวัง
ฉันมั่วอยู่ฉันมั่วอยู่
เฮ้ยพวกแกหนีฉันไม่รอดหรอกนะฉันจะจับพวกแกฉีกเป็นชิ้นๆเฮ้ยพวกนายไขรหัสได้หรือยังเนี่ยตอนนี้พวกเราเจอกันหนักเลยมันไล่พวก
7 9
769 อ่ะ 769
เราอยู่
769 เหรอ
7 6 9โอเค
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เห็นถูกเลย
งั้น 759 ล่ะ
7 7 5 7 5 9
759ก็เอา
749
เฮ้ย
เอ้า 7 9 9
7 7 9 7 9 9 7 9 9
799 799
โอเค
โอเค
แล้วอะไรเนี่ยหนังสือ
ได้มาแล้วหนังสือเล่มสุดท้ายพี่ไม้ใส่ลงไปเลย
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป
อ่ะ
ยัด
ยัดยากจัง
เข้าไปเลย
โอ้ยมันมาแล้ว
โว้
ว้ายมันมามันมา
ยเฮ้ยมันจะยัดหนังสือแล้วพี่ไม้จะ
มันมา
ยัดย
ต ตายไม่ได้นะ พวกเราต้องหลอกล่อมันเครื่องดักฝันใช้ได้รอบเดียวเหรอ
ใช่ฉันได้เราเรียนแล้วไปเลย
มันหมดแล้ว
สวยแล้วสวยแล้ว
พี่ไม้ พี่ไม้
เอาไงดีเดี๋ยวก่อนฉันจะ drop แล้วนายไปเก็บ
เออ
เราล่อให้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 
ฉันเองสล็อต จัดการให้
เออ
เร็ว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 
เอาแล้วนะ ฉันจะใส่สมุดลงไป
ใส่ได้ไหมใส่ยากเกิน
ใส่ยากใส่เย็นใส่ยากใส่เย็นใส่ยากใส่เย็นกิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือ
นายคลิกตรงร่องนายคลิกตรงร่อง
นี่เป็นใส่
เอ
โอเคโอ้โห
อ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
เหมือนกันเหมือน
ย
อุ้ย
เล่าเลย
กว่าพวกนายจะใส่ได้อะรู้ไหมว่าขนของฉันร่วงเลยเพราะว่าเครียดมาก
เฮ้ย เรามีเครื่องดักฝัน
วิ่งเครื่องดักฝัน
นี่ไง
ดีกว่า
นี่ฉันเจอแล้วที่ใส่บันได
ว้าว
ฉันรอยิงเลย
จุ๊บแจงเอาบันไดวางเลยจ้า
แล้วฉันจะไปเอาบันไดที่ไหนอ่ะ
นายรีบขึ้นไปเอาของบันไดเอาบันไดอยู่ไหน
เอาบนมือนายไง
เอานี่คือบันไดเหรอ
เออ
เอานายคิดว่าอะไรล่ะตะเกียบมั้ง
ใส่สิ มันมาแล้วฉันจะ
เออ
เรียบร้อยปีนด้าน
ยิงมัน
ยิงดิยิง
บนโอ้นี่ไงมันมีไอ้นี่อยู่
ปัง หลับไปซะ
ฉันได้กุญแจเขียว
มีกุญแจสีเขียว
ไปเร็ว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 
กุญแจสีเขียวมันคือกุญแจอันสุดท้ายนี่นะฉันจะไม่ยอมปล่อยพวกมันไปเฮ้ยทำไมฉันขยับตัวไม่ได้
เฮ้ย
อยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าเครื่องดักฝันนั้นน่ะจะทำให้ตัวที่
พวกรอละเซ่
เร็ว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 
เป็นฝันร้ายกลายเป็นฝันดีไขลงไปเลย
สีเขียวเออ
อุ้ย
จ้า
มีห้องใต้ดิน
โอ้โห นี่คือประตูทางออกเหรอ
ยังไม่ใช่
ไม่ใช่นี่
ไม่ยังไม่ใช่
อ่ะ
นี่มันเป็นห้องใต้ดินแล้วก็ตรงนั้นมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะโอ้โหใช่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 
นะ
เฮ้ยเขาบอกต้องการถัง
เอาถังไหนอะ
นี่ฉันเจอแล้วถังอยู่ตรงนี้
เอา
รับเอาล่ะทุกคนยกพนมมือไหว้นะ
เก็บ อามิ
ว่าอะไร
โม
ตาพุทธ
นะโม
อีก 50 วิ
นะว้า
ไม่มีเวลาไหว้แล้ว
ว้ายไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว
ฉันตักแล้วฉันตักแล้วน้ำสะอาด
เฮ้ยฉันยังมีเครื่องดักฝันอยู่ฉันยิงมันเองถ้ามันมา
นี่คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ จัดไป ฉันคิดว่าน้ำอันนี้เนี่ยจะต้องเอาไปเปิดทาง
ว้ายระวัง
ที่ตรงไอ้นั่นแน่
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังเรา
เมื่อกี้กระสุนดักฝันนี่จะมาเฉี่ยวหัวสล็อตแล้วเนี่ย
เร็วๆ 20 วิ อีกแค่ 20วิเราจะรอดไหมอ่ะ
อืด
เราจะ
เอ้ย
เราต้องรอดวิ่งไปที่ห้องเตาผิงเราจะใช้อันนี้ดับไฟเตาผิงห้องนี้แหละทุกคนขอ
รอดไหมล่ะ
เร็ว
ให้ทุกคนมารวมกันที่
ดับไฟแล้ว
เร็ว
นี่
10วิ 10 วิ
พวกเราจะต้องรอดไปให้ได้
ไม่
เย้
เฮ้ยออกไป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 
ออก รอทางออกเลย
เย้
เย
โอ้้
และแล้วพวกเราก็สามารถออกไปจากฝันร้ายนี้ได้จนสำเร็จ
เย่
เย้
สุดยอด